นอนไม่ค่อยหลับหรอก เมื่อคืนน่ะวันพระทีนี้ก็ มาเอาข้าวมาไหว้ลูกให้ลูกทานแล้วก็ ได้ยินเสียงหมาน่ะมันหอนมันร้องทีนี้ก็ ลุกมานั่งชะเง้อดูหาดูว่า สงสัยลูกมาหาแม่แล้วอย่างนี้อยากได้บ้านนี่แหละที่เขาสร้างให้นี่แหละอยากได้แค่นี้แหละที่ลูกเขาบอกว่าแม่ ทำใจดีๆนะอย่าเป็นห่วงไอ้นายที่ไปทหารน่ะแม่ไม่ต้อง คิดถึงไอ้นายมากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นายก็จะกลับมาสร้างบ้านให้แม่ ก็คิดถึงอีน้องลูก <laughs> ตอนจะกลับไปไอ้นายทำไมไปอะไรตั้งตี 2ไปปลุกแม่ แม่เอาไอ้นายให้สตางค์แม่ไว้120ไปเอาจักรยานเด้อที่แม่ขอไอ้นายอ่ะ แล้วเขาไม่ใช่ให้120นะเขาให้ตั้ง140เราก็ว่าแต่เอาไอ้ตังค์นั้นไปยื่นให้เขาเปิดนับดูก็ว่าอ้าวตั้ง140นี่นะ <laughs> แล้วก็ได้ไอ้20นั้นกลับมาเรามาซื้อไก่ทอดให้หลานเนี่ยหลาน เขามาเขาก็มากราบมาไหว้ แล้วก็มา อาบน้ำให้ มาเปลี่ยนชุดให้